วันนี้ใครกำลังหา Vios เอาไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากได้ Vios ทั้งที่แนะนำเอาเป็นตัวท็อปสุดไปเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า High นะคะ รถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ รถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคันนี้สวยน่าใช้มากๆ ราคาดีสุด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะคะ ขอลูกค้าที่มีรายได้ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปออกรถคันนี้คนเดียวจบเลย อนุมัติไวด้วยออกรถได้ทุกอาชีพ ท่านไหนสนใจคันนี้อยู่เดี๋ยวทรายพาชมแบบทุกซอกทุกมุม ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคันต่อไปด้วย บางทีรุ่นนี้สีนี้เลขไมล์ประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้มีแบบนี้แค่คันเดียวเท่านั้น เราจะได้ไม่พลาดกัน ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ กับทรายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ และเรานะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ย่านมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเก็บรถที่สามนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนรถเข้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งอย่างเช่น Vios คันนี้นะคะ ก็เป็นรถที่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันสีขาวสวยๆออร่า นานๆทีมีเข้ามาปกติจะมีเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะรถหน่วยงานนะคะ แต่คันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานอีกคันหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ที่สวยน่าใช้มากๆ สีขาวออร่าด้วย สวยน่าใช้สุดๆนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า High นะคะ รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับเลขไมล์ประมาณนี้นะคะ ถือว่ากำลังดีนะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็รถเนี่ยคือประวัติศูนย์อยู่แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่คิดว่าไมล์ประมาณเนี้ยไมล์เยอะ คือรถประวัติศูนย์อยู่แล้ว ลูกค้าสามารถนำไปเช็คที่มาที่ไปได้เลย รถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานใช้งานก็ไมล์ประมาณนี้แหละนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาดีเช่นเดียวกัน สมกับเลขไมล์เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คัดมาให้แล้วนะคะ คันนี้ตัวยางใดๆ โครงหลักรถเป็นโครงเดิมๆนะคะ ตัวสีผิวพรรณออร่า สวยแบบนี้เป็นสีเดิมๆเลยเอาไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ซื้อสดได้ ถ้าท่านไหนอยากจะฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ได้เลยจัดยอดได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้น ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ขาย มีจดทะเบียนพาณิชย์ หรือไม่มีจดทะเบียนพาณิชย์ก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอาชีพพนักงานประจำรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็มาจัดอัตราดอกเบี้ยพิเศษไปเลยถึงแม้จะไม่มีเครดิตนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของบอดี้ผิวพรรณตัวรถนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อน ตัว High ตัวท็อปสุดแล้วแน่นอนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะคะ ตรงโปรเจคเตอร์เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นหลอดฮาโลเจน แต่ไฟหรี่ตรงนี้ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ จะเรียกว่าเป็นไฟ daytime เนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะคะ ดูด้านหน้านะคะ สังเกตอาจจะมีรอยไข่แตะแมลงสักนิดนึงนะคะ แต่มันสื่อได้ว่าคันนี้ไม่เคยมีการขัดหน้าไฟมานะคะ เรซินเดิม แลกเกอร์เดิมจากศูนย์ยังอยู่เอาไปใช้งานยาวๆเลย ในส่วนของไฟหน้าฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่เคยมีการขัดหน้าไฟมา สภาพถือว่าสวยใหม่ สวยน่าใช้มากๆสำหรับคันนี้ ตัวท็อปนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ ไฟเขาเรียกว่าไฟ daytime ด้านบนด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็มีให้ได้ใช้ไฟตัดหมอกเราก็มีนะคะ ในส่วนของด้านในตรงนี้นะคะ ช่องลมด้านหน้ากันชนตรงนี้นะคะ ระบายความร้อนต่างๆ เป็นสีดำเงานะคะ แบบ glitter สภาพสวยๆ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกลายงาใดๆ ลูกค้าได้รับทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ เก้ากไก่รอจุฬานะคะ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ นะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อตัว High ตัวท็อปจะได้เป็นทรงนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะตัวท็อปนะที่ได้เป็นล้อทรงสี two-tone สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็น ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่ยางกู๊ดเยียร์เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบ ของปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็หน้ายางเนี่ยยังนิ่มๆนะคะ ดอกยางสภาพสวยๆ เอาไปใช้งานยาวๆ ซูมไปด้านในนะคะ โครงหลักรถต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการเคาะตัดต่อโครงสร้างใดๆนะคะ เม็ดอาร์คนี่ร่องรอยตัดต่อ เอ่อ เขาเรียกว่าร่องรอยการประกอบเดิมๆจากศูนย์นะคะ ยังอยู่อยู่เลยนะ ท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถ อยากจะเข้ามารับชมรถคันนี้ด้วยตนเองนะคะซาเรียนเชิญเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วเราอยู่กรุงเทพนี่เองนะ หรือท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมาดูรถเองนะคะ ก็ดูคลิปรีวิวคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะขึ้นมาเซ็นไฟแนนซ์ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย วิ่งไปให้ลูกค้าเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งลูกค้าลูกค้านั่งรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลย สะดวกสบายสุดๆเนาะ สำหรับท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด เบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาได้เลย ต่อสายตรงมาหาทรายเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ แน่นอนพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวไปให้ได้ใช้ แต่ใดๆคือเป็นงานแท้งานเดิมมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ นี่นะ สภาพสวยๆนะคะ ขาใดๆก็ไม่มีแตกหักนะ กันศาสตร์ก็มีติดไปให้ คิ้วกันศาสตร์ไม่ได้ซื้อจากข้างทางมาติดให้นะคะ เป็นงานเดิมแท้ศูนย์มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ กระจกงานแท้เดิมทั่วทั้งคันเช็คให้แล้วมีโลโก้ทุกบานนะคะ กระจกงานแท้งานเดิม ดีกว่าเสมอนะคะ กันเสียงจากภายนอกเข้าไปด้านในรถได้ดีนะคะสำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ราคาคือตรงตาม ไม่มีการบวกเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ หน้าร้านขายแบบไหนใช้ขายแบบนั้นนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลนะคะ สวยน่าใช้สุดๆ ในส่วนของโครงหลักรถเสา เอ ด้านบนตรงนี้นะคะ ไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอน เรามีรับประกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของโครงหลักรถต้องเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ไม่มีเอารถที่เคยพลิกคว่ำแล้วเอามาบิ้วขายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่กำลังลังเลนะคะ ในส่วนของรถมือสองนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลย ประวัติการเปิดกิจการมากว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A ส่งให้ลูกค้าต่อปีเนี่ยเกิน หนึ่งพันห้าร้อย คันแน่นอนนะคะ ต่อปีนะ โอเคนะคะ ท่านไหนสนใจนะ ติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของตัวล้อด้านหลังนะคะ คันนี้นะ ยางเนี่ยต้องเป็นยางกู๊ดเยียร์ ปีเดียวกันทั้งชุดนะ ไม่ใช่ล้อหน้าเป็นปี ยี่สิบสอง ด้านหลังเป็นปี สิบแปด แบบนี้ไม่ใช่นะคะนี่นะ เอาให้ดูกันแบบว่าชัดเจนกันเลยเดือนที่สัปดาห์ที่ สามสิบ ของปี ยี่สิบสอง แบบนี้นะคะ ตัวล้อสภาพสวยใหม่ คนขับเดิมขับเก่งมากนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดใดๆนะคะ สภาพสวยงามนะ โครงหลังรถเป็นโครงเดิมๆนะคะ ไมล์คันนี้นะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลต่อปีประมาณ สี่หมื่น นะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกำลังดีสำหรับรถที่เขาบอกว่าเป็นรถใช้งานในหน่วยงานเนี่ยคือรถหน่วยงานจริงๆ ไม่ได้เป็นรถที่จอดไว้นานนะคะ ไม่น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะสำหรับคันด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้งานแท้งานแท้ของเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเซ็นเซอร์กล้องถอยต้องมีให้เดิมๆจากศูนย์ ซึ่งคันนี้เราก็มีติดไปให้ครบๆนะคะ คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสน แปดหมื่นเก้าพัน เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเนี่ยตัดไปกว่าครึ่งนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว แล้วมาซื้อ Vios กับเราบริษัทเพชรยนต์ มาซื้อกับทรายบริษัทเพชรยนต์ เราคัดรถเกรด A แน่นอน ลูกค้าได้รับรถที่ป้ายแดงเนี่ย เจ็ดแสน กว่าบาท แต่ซื้อไปในราคา สามแสน ปลายๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย เท่านั้น อาชีพเกษตรกรนะคะ อาชีพค้าขายที่เขาบอกว่าออกรถยากเพราะไม่มีสลิปเงินเดือนทักมาหาทรายได้เลยนะคะทรายรับปั้นทุกเคส ช่วยทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ ทักมาหาทรายได้เลยนะ โอเค ในส่วนของล้อด้านหลังจอดเทียบซ้ายมีรอยขูดขูดขีดไหมเอ่ยก็ไม่มีนะคะ ถือว่าขับเก่งนะจอดเทียบซ้ายก็ไม่มีรอยขูดขีดนะคะอ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คด้านหลังต่างๆนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยแบบว่าสนงสนิมต่างๆใดๆเดี๋ยวเราไปดูช่วงช่วงในส่วนของช่วงล่างนะคะนี่ช่วงท่อต่างๆใดๆไม่มีรอยสนิมนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านล่างต่างๆ โช้คใช้งานปกติดีนะคะสำหรับคันนี้คือสวยงามพร้อมใช้เราสปารถมาให้แล้ว อันนี้คือได้รับรถมานะคะ เราไม่ได้แบบว่ารับมายังไงขายตามสภาพให้ลูกค้าไปทำเพิ่มเองแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เราทำสปารถให้ลูกค้าพร้อมขายพร้อมขับเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณด้านนอกต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเบาะด้านในเราก็ทำสปาให้สวยพร้อมขับเลย แบบฟรีๆไม่คิดเงินเลยนะคะชำระเฉพาะในส่วนของค่าตัวรถ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของค่าสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระบบของเหลวภายในรถเราดูแลให้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้าหกหกสี่เจ็ด สีขาวสวยๆ ออร่าแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะ ท่านไหนอยากได้นะคะ Vios สีขาวสวยๆนะ คุณผู้หญิงขับก็ดูออร่า คุณผู้ชายขับก็ดูดีนะคะสำหรับสีนี้นะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เฉพาะตัวท็อปตัว High เท่านั้นที่จะได้ทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็สีดำตัดแดง ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ เฉพาะตัว High เท่านั้นที่จะได้ไปนะคะ ในส่วนของ Airbag มีให้ทั้งหมด สอง ใบนะคะ ความต่างที่ตัวธรรมดาจะไม่มีแต่ตัวท็อปมีตัว High มีนะคะ ก็คืออ่ะกุญแจเป็น Smart Keyless นะคะ แล้วก็ได้เป็น Engine Start เดี๋ยวทรายพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะคะ เป็น Engine Start แล้วนะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีกล้องถอยต่างๆ มีเซ็นเซอร์ให้ได้ใช้นะคะสำหรับท่านไหนอยากได้ภายในคุมโทนสีดำแดงนะคะอ่ะขออนุญาตกลับมาที่กุญแจ Engine Start กุญแจ Smart Keyless หน่อยนะคะ เฉพาะตัว High เท่านั้นที่จะได้วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือ อันนี้คือกดหนึ่งครั้งแปลว่าล็อกนะคะ แต่กดอีกหนึ่งครั้งมันจะอ่ะแบบนี้แปลว่าปลดล็อกแล้วนะคะ ก็เข้ารถไปได้เลยนะอ่ะเสียงตืดแบบนี้หนูลืมปิดไฟหน้านะคะอ่ะโอเค พอเราเข้ามาในรถได้แล้วนะคะ กดปุ่มเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ รถใช้งานปกติดีนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าช้าสตาร์ทแล้วคือเครื่องสะองสะอึกใดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จริงไมล์แท้ไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลละตอนนี้นะคะขับไปนู่นไปนี่ทดลองขับบ้างอะไรบ้างเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ คันนี้คือเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี ได้ ท่านไหนนะคะที่อ่าแบบว่าเวลาเราเปิด Google Map ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วต่อสายเนี่ยคือมันจะเด้งเข้าหน้าตรงนี้เลยนะ โอเคนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ปรับออโต้แบบนี้นะคะ แอร์เย็นสบายดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย คือไมล์ประมาณเนี้ยนะคะ แต่พวงมาลัยยังถือว่าสภาพสวยอยู่เลยนะคะนี่นะ พวงมาลัยยังเป็นหนังชัดๆอยู่เลยนะคะ พวงมาลัยไม่มันเงานะ แล้วก็แอร์แบ็กสองใบเนาะตามที่แจ้งไปฝั่งขวาหนึ่งใบ ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งใบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอกสารสำเนาต่างๆ คือมีให้เช็คแบบชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็เล่มจริงเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายจัดซื้อนะคะ กับรถคือจะเราจะไม่ได้ติดไว้อยู่แล้วอยู่ที่สำนักงานนะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะมาซื้อสด หรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นกดปุ่มอ่าตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบลื่นไถลกดปุ่มลื่นไถลต่างๆ คือตรงเนี้ยคือเขาจะเปิดใช้งานอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปกดนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากจะยกเลิกใช้สมมติรถเราติดหล่มต่างๆ อยากจะให้ล้อเนี่ยมันอัตราเร่งอัตราถีบดีตามแรงเท้าที่เราเหยียบก็คือยกเลิกการใช้งานได้นะคะสำหรับอันนี้อันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มพับปรับกระจกไฟฟ้านะคะ กดหนึ่งครั้งกระจกก็จะพับเข้ากดอีกหนึ่งครั้งกระจกก็จะกางออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ปรับเลนต่างๆนะคะ ก็มาปรับได้ที่ตรงนี้ ในส่วนของอฟังก์ชันฝั่งขวานะคะอ่าตรงนี้ก็เป็นพับ ล็อกล็อกรถนะคะ ปกติเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกกระจกนะคะ ปรับออโต้เนี่ยปรับได้ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ตรงอื่นก็คือต้องกดค้างอะไรประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือสวยงามใช้ได้ภายในสภาพสวยๆนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยของการกรอบแดดไม่แดดใด ๆ ดูแลรถอย่างดีนะคะ ระหว่างวันมีพนักงานมีพี่แม่บ้านมาทำความสะอาด ปัดฝุ่นให้รถมันสวยมันพร้อมใช้ทุกวันแดะด้วยนะคะสำหรับท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถ อยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะคันนี้นะซาเรียนเชิญเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ย่านมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง แล้วซื้อ Vios ซื้อไทยแนะนำนะ ซื้อกับคนที่ดูรถดูโครงหลักแบบละเอียดดีกว่าอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะคะ คือเราจะขออนุญาตแกะสำหรับโครงหลักรถนะคะ ที่สวยน่าใช้เนี่ยมันต้องเป็นโครงหลักที่ไม่เคยเคาะไม่เคยซ่อม อย่างเช่นตรงนี้นะคะเม็ดอาร์คจะต้องอยู่คมๆกลมๆสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เวลารถเขาประกอบเสร็จแล้วเนี่ยประกอบโครงหลักเนี่ยเขาจะนำโครงหลักรถเนี่ยไปจุ่มที่ถังสีแล้วค่อยเอาออกมาอบ ซึ่งตรงเนี้ยไอ้ที่รอยที่มันขาดหายไปเนี่ยนะคะมันเป็นร่องรอยของ robot คีบ robot คีบตรงนี้นะคะเราเอาไปจุ่มที่ถังสี ซึ่งสมมติว่าคุณไปดูรถมือสองที่ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ เปิดยางกระดูกงูออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นรอยทำสีขาวทั้งหมด ไม่มีร่องรอยของการคีบแบบนี้ แสดงว่าเขาเคยทำสีทับไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันแปลว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เราไม่ต้องพูดถึงนะคะ ประมาณนี้นะในส่วนของคันนี้คือไม่มีแน่นอนนะคะ สีเดิมสีแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดู ในส่วนของจุดนี้หรือว่าในส่วนของจุดอื่นโครงหลักด้านหลังโครงหลักด้านหน้าก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อใส่มาได้เลยนะ โอเค ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ เบาะตะเข็บดำเออเบาะตะเข็บแดงด้ายแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นเบาะแบบปุรูนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากนะคะสำหรับคันนี้คือสวยพร้อมใช้รถสี่ประตูช่วงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถือว่ากว้างนะคะ ถือว่ากว้างมากนะ เดินทางกันเป็นเป็นครอบครัวก็ถือว่าได้อยู่นะคะ อัตราเร่งก็ถือว่าดีรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้คือเป็นเครื่องที่ถือว่าอึดถึกทนมากๆ แน่นอน Vios นะคะ เลี้ยวเข้าไปอู่ไหนซ่อมได้ทุกอู่นะคะ service ง่ายนะคะ maintenance ถูก ท่านไหนอยากจะหารถเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ ไม่อยากที่จะไปเสียค่า service แพงนะคะ คันนี้ทรายแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกหรือว่าจะเป็นรถที่เอาไว้ให้ลูกใช้งานต่างๆเนาะไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำคันนี้แนะนำ Vios นะคะ แล้วก็ตัวท็อปราคาไม่แพงราคาดีๆ แนะนำเลยนะคะอ่ะในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะคะ งานแท้งานเดิมโครงหลักช่วงท้ายคันนี้เคยมีการถูกชนท้ายมาหรือเปล่า ดูได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดด้วยนะคะอ่ะสมมตินะคะ รถเคยชนท้ายปึ้งด้านหลังเข้าไปอย่างนี้แล้วเคาะออกมานะคะร่องรอยการประกอบรอยการพับเดิมๆจากศูนย์เนี่ยคือตรงนี้เขาจะไม่อยู่แล้วนะคะ เวลาเขาพับตรงนี้คือโครงหลักรถข้างใน ตรงนี้จะเป็น body ด้านนอกนะคะเขาจะเอามาประกอบพับเสร็จปุ๊บเขาจะเย็บติดเย็บติด ซึ่งร่องรอยการเย็บตรงเนี้ยคือมันยังอยู่กลมๆลูกค้าเห็นไหมคะอ่ะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเคยชนปึ้งเข้าไปแล้วเคาะออก มันจะเป็นร่องรอยการเคาะมันจะยับยุยี่เลยนะ ตรงเนี้ยมันจะไม่เรียบมันจะไม่สวยแบบนี้ทั้งสองฝั่งคือชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์คมๆกลมๆสวยๆคันนี้เคยเปลี่ยนฝาท้ายมาไหมดูได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน รอยน็อตห้ามมีการขันไขขยับเด็ดขาดนะคะ หรือท่านไหนที่แบบเอ้ยรถมันชนเบามาไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ดูตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะตะเข็บฝาท้ายต้องเป็นตะเข็บที่เป็นจีบตรงๆคมๆนะคะ นึกภาพนะเขาจะประกอบ body ภายนอกกับ body ภายในนะคะ เข้าด้วยกันซึ่งเขาจะต้องพับอ่ะพับเสร็จปุ๊บเป็นจีบที่มันเรียงสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้ก็สวยใหม่ใช้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวน็อตต่างๆนะคะ เป็นน็อตสีเดิมสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็อ่ะดูอุปกรณ์เราจะได้อะไรไปบ้าง เปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะเจอผ้าเจออ่าโอเค ตรงนี้นะคะด้านล่างมีล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เราก็มีให้นะด้านในนะคะ อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่ต่างๆ ประจงประแจนะคะใดๆเรามีครบๆนะคะ ในส่วนของคันนี้ขออนุญาตทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า High ตัวท็อปสุดราคาดีมาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อ Vios ทั้งที่นะคะ ซื้อทั้งที่นะ ซื้อตัวรถพอไปซื้อตัวท็อปไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมนะไม่ได้อยากจะเชียร์ตัวท็อปอะไรขนาดนั้น แต่พูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะคะ ตัวท็อปเนี่ยราคา diff กันมานิดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งผ่อนต่างกันแค่หลักแบบเดือนละ สามร้อย สี่ร้อย เท่านั้นนะคะ เอาฟังก์ชันครบๆนะคะ เอาให้มันแบบใช้งานสะดวกสบายไปเลยดีกว่านะคะ จ่ายทั้งทีจ่ายให้มันคุ้มๆนะคะทรายแนะนำคันนี้เลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เหมาะที่จะซื้อสดมากนะคะ เพราะไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่กับไฟแนนซ์เนาะ แต่ท่านไหนอยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ สี่ ปีนะ สาม ปีอ่า สี่ ปีนะคะ ห้า ปี สามจุดศูนย์เก้า นะ ก็ไล่เรียงกันไปนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปีก็อยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะคะ สนใจติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด ในส่วนถัดไปนะคะ ใจความสำคัญของตัวเครื่องโครงหลักด้านหน้าคันนี้เคยมีการชนหนัก ชนเบาต่างๆ อะไรต่างๆคันหน้าเคยมีการเปลี่ยนมาไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ เช็ครถมือสองคันนี้เคยมีการชนด้านหน้ามาหรือเปล่า คือเราต้องจินตนาการก่อนเลยนะคะ เวลาเขาประกอบรถจากศูนย์เนาะ ก่อนที่เขาจะคีบไอ้ด้านข้างแล้วค่อยไปจุ่มที่ถังสีเนี่ย เขาจะประกอบในส่วนของอ่าด้านในนะคะ แล้วก็โครงไฟหน้า โครงคานหม้อน้ำตรงนี้นะคะ จะประกอบก่อนเลยนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นอ่าฝากระโปรงฝากระโปรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงที่มันจุ่มลงไปในถังสีแน่นอนน็อตมันต้องเป็นสีเดียวกันถูกต้องไหมคะอ่ะซึ่งแน่นอนคันนี้เป็นน็อตสีเดียวกันนะคะ ทุกตัวนะ ในส่วนของที่ในส่วนที่ประกอบไปก่อนเนี่ยคือมันเป็นสีเดียวกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็พอมาประกอบชั้นที่สองจะเป็นชั้นของไฟหน้าละนะคะ ชั้นของไฟหน้าก็จะเป็นน็อตสีนี้นะคะอ่ะเดิมๆสวยๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ท่านไหนอยากจะมาดูด้วยตนเองนะคะชาเรียนเชิญเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโลโก้มอกนะคะ โลโก้มอกมันจะคู่ไปกับเบ้าโช้ค สมมติชนปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เคาะออกมาไอเม็ดกลมๆคมๆรอยรอยปะรอยเย็บจากศูนย์เนี่ยคือมันจะไม่อยู่แล้ว ซึ่งทั้งสองฝั่งนี้ยังสวยๆชัดๆอยู่นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ เอาไปใช้งานยาวๆ เครื่องอึดถึกทนนะคะ เครื่องตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะ ฝากระโปรงนะคะ ในกรณีที่ชนเบา ปึ้งเข้ามาหักแบะแล้วก็งัดออกนะคะ มันจะไม่สวยไม่ชัดไม่เจนแบบนี้นะคะ มันจะมีรอยพับยับยุยี่ต่างๆ ให้เราเห็นกันแบบชัดเจนเลย สติกเกอร์ข้อความระวังนะคะ แล้วก็ผ้ากันความร้อนคันนี้ก็คือถือว่าสะอาดสวยใช้ได้นะคะ ยังไม่แบบว่าเคาะแล้วก็ยังไม่ได้มีฝุ่นผงอะไรร่วงออกมาเนาะถือว่าสวยงามเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะ อยากจะได้คันนี้เอาไว้ใช้งานทรายบอกเลยคันนี้คัดแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และที่สำคัญสีขาวนะคะ สวยๆ คือถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินอ่ะแน่นอนมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่สีขาวคือนานๆมีมาทีนะคะ ไม่อยากให้พลาดกันเนาะ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด หรือแจ้งไลน์ ไอ ดี พี เอ แปด เก้า หก ห้า นะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อมาเลยนะคะ ท่านไหนชอบนะทรายฝากกดไลค์คลิปนี้นะ ท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจอยากจะแนะนำในส่วนไหน คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ